บอย ภิษณุ สอนลูกสาว น้องเฟรยา เรียนภาษาไทยบอกเองเลยเจองานหนัก น่ารักน่าชังสมกับที่เป็นขวัญใจทุกคนในบ้านจริงๆสำหรับน้องเฟรยาลูกสาววัยกำลังซนของคุณพ่อซุปตาบอย ภิษณุจุฑานิมสกุลกับคุณแม่คนเก่ง อแมนดา แถมล่าสุด บนอินสตาแกรมบอย PISNU ก็ยังได้มีการแบ่งปันคลิปวิดีโออวดโมเมนต์น่ารักขณะบอย ภิษณุทำหน้าที่คุณครูจำเป็นสอนน้องเฟรยาฝึกอ่านออกเสียงพยัญชนะไทยก็ไก่ถึงฮอนกฮูก พร้อมกับแนบแคปชั่นน่าเอ็นดูพรั่งพรูความรู้สึกจากใจคนเป็นพ่อในทำนองว่า งานหนักและเราภาษาไทยไม่ได้เบย เพราะนอกจากน้องเฟรยาจะออกเสียงเป็นภาษาไทยตามคำบอกไม่ค่อยถนัดแล้วหนูน้อยก็ยังโชว์ skill แปลความหมายเป็นภาษาอังกฤษให้อีกด้วย ขณะเดียวกันทางด้านคุณแม่ลูกอ่อนเพื่อนซี้ไออภิสดาก็เข้ามาแสดงความเห็นใต้คลิปนี้ส่งตรงไปถึงบอย ภิษณุเช่นกันว่า งานหนักนะพ่อเคยปรึกษาหมอหมอบอกไทยพูดยากกว่า เพราะเข้าอินเตอร์เขาได้อังกฤษอยู่แล้วเราต้องอัดภาษาไทย ซึ่งแม่ต้องมานั่งท่องกอไก่ถึงฮอนฮุกอีกครั้ง โดยมีแฟนๆเข้ามาร่วมกดไลค์รวมถึงคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กับคุณพ่อบอยกับน้องเฟรยาในภารกิจนี้อย่างล้นหลามเลยทีเดียว